สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่อง สมบัติของวัสดุค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงความแข็งนะคะ สมบัติความแข็งของวัสดุ นักเรียนได้ทำการบ้านส่งมาให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็มีบางคนที่ทำมานะคะ แล้วก็แบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเช็คให้นะคะว่า ใครที่จะต้องเอากลับไปแก้ไขบ้าง ทีนี้ทบทวนก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ ความแข็งนะคะ เราจะทดสอบได้นะคะ โดยการนำวัสดุนะคะมาขูดขีดกันนะคะ โดยสังเกตรอยที่เกิดขึ้นนะคะ บนเนื้อวัสดุนั้นนะคะ ซึ่งวัสดุที่แข็งกว่านะคะจะไม่เกิดรอย ส่วนวัสดุที่แข็งน้อยกว่านะคะ ก็จะเกิดรอยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้พูดไปแล้วว่าจะพูดถึงสภาพยืดหยุ่นนะคะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ง่ายมาก ทีนี้ สภาพยืดหยุ่นนะคะเป็นอย่างไร ทีนี้ในภาพนี้นะคะ นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะคะ เนื่องจากว่า เป็น จังหวัดจันทบุรีของเราเนาะก็มีการทำสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียน สวนผลไม้ต่างๆ รวมถึงสวน ยางพาราด้วยนะคะ มีใครไม่รู้จักไหมเอ่ย ทีนี้ที่หยิบเรื่องยางพารานะคะ มาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ยางพารานะคะเป็นพืชนะคะ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกทางแถบนะคะ ทางภาคใต้นะคะ ขึ้นชื่อว่ายางพารานะคะ มันก็จะมี คุณสมบัติเนาะ ของมันนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าน้ำสีขาวๆตรงนี้ค่ะ ที่ ขูดนะคะออกมาจากลำต้นนะคะของต้นยางพารานะคะ มันจะมีลักษณะเป็นน้ำยางสดๆนะคะ หรือน้ำยางดิบ ลักษณะก็คือจะเป็นของเหลวนะคะ คล้ายน้ำนม ซึ่งถ้าเราเอาน้ำยางอันนี้นะคะ ไปแปรสภาพไปผ่านกรรมวิธีนะคะ ก็จะได้ลักษณะของ ยางแผ่นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ หรือจะเป็นยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ในที่นี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ยางรถยนต์ ยางรัดของ หรือว่ายางหนืด แล้วก็ถุงมือนะคะรองเท้าบูทนะคะรองเท้ายางนะคะแล้วก็พวกยางแผ่นอันนี้นะคะก็มีความเกี่ยวข้องกับสภาพยืดหยุ่นทั้งนั้นเลยก็คือถือว่าสิ่งของเหล่านี้มันมีความยืดหยุ่น ทีนี้นะคะความหมายโดยตรงนะคะของสภาพยืดหยุ่นคืออะไรนะคะมันคือ สภาพของวัสดุที่มีสมบัติในการเปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อมีแรงมากระทำแล้วสามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำ เป็นยังไงคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูนำฟองน้ำ1ก้อนนะคะ มาแล้วคุณครูก็ออกแรงนะคะบีบฟองน้ำนะคะให้เป็นลักษณะดังภาพ หลังจากนั้นค่ะพอบีบเสร็จ นักเรียนจะสังเกตว่ารูปร่างของฟองน้ำอะค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่เหมือนเดิม ทีนี้พอคุณครูคลายมือออกนะคะฟองน้ำก็กลับสู่สภาพเดิม นั่นแสดงว่าฟองน้ำก้อนนี้นะคะมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเอง หรือเราจะพูดภาษาบ้านๆนะคะก็คือเมื่อเราออกแรงกระทำนะคะกับวัตถุแล้ววัตถุสามารถกลับ คืนสู่สภาพเดิมได้แสดงว่าวัตถุนั้นมีสภาพยืดหยุ่นค่ะ ทีนี้นะคะลูกโป่งเช่นเดียวกันนะคะลูกโป่งตอนแรกที่ซื้อลูกโป่งมาเป็นลูกโป่งแบบแฟบ เมื่อนักเรียนออกแรงเป่าลูกโป่งลูกโป่งมีการขยายขนาดนะคะใหญ่ขึ้นเมื่อนักเรียนเอาลมออกนะไม่เจาะให้แตกนะคะเมื่อนักเรียนเอาลมออกลูกโป่งก็จะกลับสู่สภาพเดิม ทีนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะเรานะคะจะสามารถทดสอบว่าวัสดุหรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่นะคะว่ามันมีสภาพยืดหยุ่นหรือไม่นะคะเราก็จะทำการทดสอบนะคะโดยการออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้วหยุดออกแรง ถ้าสังเกตเห็นว่า วัตถุนั้นนะคะมันสามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้แสดงว่ามันมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ วัสดุแต่ละชนิดจะมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกัน นั่นคือวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นจะสามารถทนต่อแรงกระทำได้โดยไม่เปลี่ยนสภาพ มากกว่าวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นไม่ดี เอาใหม่นะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกัน นั่นคือวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นจะสามารถทนต่อแรงกระทำโดยไม่เปลี่ยนสภาพได้มากกว่าวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นไม่ดี ทีนี้ อันดับแรกดูสปริงปลอดก่อนนะคะ สปริงอันนี้นึกถึงสปริงปากกา ถ้านักเรียนไม่เอามือไปโดนสปริงปากกา มันก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้านักเรียนเอามือกดหรือบีบที่สปริงปากกาตามแนวตั้งนะคะ มันก็จะสามารถที่จะยืดหดยืดหดแบบนี้ แสดงว่าสปริงปากกาของนักเรียนมีสภาพยืดหยุ่น โอเคไหม ต่อมา ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเมื่อนักเรียนเอามือกดลงไปที่บริเวณฟองน้ำแล้วปล่อยมือ มันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม แสดงว่าฟองน้ำมีสภาพยืดหยุ่น หรือว่าจะเป็น ยางรัดของหรือว่ายางหนืด ถ้านักเรียนยืดยางหนืดออกนะคะ โดยใช้แรง และปล่อยยางหนืดออกแรงกระทำนะคะ หยุดออกแรงกระทำกับยางหนืด มันก็จะกลับสู่สภาพเดิม เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับลูกบอลแล้วก็โฟมที่เอาไว้ห่อผลไม้นะคะ ทีนี้นะคะ เรานะคะ จะสามารถนะคะทำวัสดุสังเคราะห์ที่มีสภาพยืดหยุ่นได้ความต้องการ เมื่อใช้งานนะคะ ได้ความต้องการนะคะ ตามการใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้ฟองน้ำนะคะ ในการทำโซฟานะคะ หรือแม้กระทั่งใยแมงมุมนะคะ ก็มีสภาพยืดหยุ่นเหมือนกันนะคะ ลูกเทนนิสก็มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ หรือว่าเส้นใยสแปนเด็กก็มีสภาพยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะคะ สรุปนะคะ สรุปก็คือนะคะ สภาพยืดหยุ่นนะคะ เป็นสภาพของวัสดุที่มีสมบัติในการเปลี่ยนแปลงสภาพ เมื่อมีแรงมากระทำแล้วสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิม เมื่อหยุดออกแรงกระทำได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ลองดูนะคะ คำถามเล็กๆน้อยๆนะคะว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่1นะคะบอกว่าดินน้ำมันมีรอยบุ๋มแสดงว่าดินน้ำมันมีความยืดหยุ่น นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คิดว่าถูกหรือผิด ใครคิดว่าข้อความนี้ถูกยกมือค่ะ และใครคิดว่าข้อความนี้ผิด ยกมือค่ะ เฉลยนะคะ ดินน้ำมันมีรอยบุ๋ม แสดงว่าดินน้ำมันมีความยืดหยุ่น ข้อความนี้ ผิดนั่นเองค่ะ ถ้าดินน้ำมันนะคะ มันมีความยืดหยุ่น เมื่อกดลงไปแล้ว มันก็จะเมื่อเรายกมือขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เกิดรอย มันก็จะกลับสู่สภาพเดิม ข้อที่2 วัสดุทุกชนิดมีความยืดหยุ่น นักเรียนลองเอาปากกามาสิคะ นักเรียนลองออกแรงให้กับปากกาซิว่าปากกาของนักเรียนเนี่ยมีความยืดหยุ่นไหม ลองยืดมันซิ ลองออกแรงดึงปากกาซิว่ามันสามารถยืดได้ไหมนะคะ หรือว่านักเรียนลองอะไรอีกดีล่ะ ฟองน้ำก็ได้ค่ะ ฟองน้ำล้างจานนะคะ ฟองน้ำล้างจาน ลองกดซิ ลองบีบซิ แล้วลองปล่อยมือซิว่า มันมีความยืดหยุ่นเหมือนกันไหม ลองเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเปรียบเทียบนะคะ ข้อความนี้วัสดุทุกชนิดมีความยืดหยุ่น จะเป็นข้อความที่ถูกหรือผิด ผิดนั่นเองนะคะ ข้อที่3 ลูกโป่งเป็นวัสดุยืดหยุ่น เพราะเมื่อปล่อยลมออกจะกลับสู่สภาพเดิม ข้อความนี้ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนั่นเองค่ะนะคะ เมื่อนักเรียนเป่าลูกโป่ง ลูกโป่งมีการขยายขนาดมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะกลับสู่สภาพเดิม ก็คือกลับมาลูกเล็กๆแบนๆเหมือนเดิมนะคะ นั่นแสดงว่าลูกโป่งมีความยืดหยุ่นนั่นเอง คราวนี้นะคะ ลองช่วยกันตอบค่ะ ว่าวัสดุในข้อใด มีสมบัติความยืดหยุ่น ข้อ 1 สปริง นักเรียนคิดว่าสปริงมีสมบัติความยืดหยุ่นไหมคะ มีหรือไม่มี สปริงมีสมบัติความยืดหยุ่นค่ะ ต่อมา ยางรัดของ มีสมบัติความยืดหยุ่นไหมคะ มี ถูกต้อง ดินน้ำมัน มีสมบัติความยืดหยุ่นไหม แอด ไม่มี ปากกาล่ะ มีสมบัติความยืดหยุ่นไหม ไม่มี ลูกโป่ง มีไหมคะ มี อิฐ มีไหม อิฐมีไหม มีหรือไม่มี ไม่มี ฟองน้ำล่ะ มีไหม มีไหมคะ ช่วยกัน ช่วยกัน ฟองน้ำ มี ลูกเทนนิสก็มี ก้อนหินล่ะ มีไหม ก้อนหิน ไม่มีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ มีเท่านี้เองสรุปอีกหนึ่งรอบ วัสดุที่มีสมบัติความยืดหยุ่นนะคะ จะรู้ได้อย่างไร รู้ได้ก็ต่อเมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้ววัตถุนั้นมันสามารถที่จะกลับสู่สภาพเดิมนะคะ นึกถึงสภาพยืดหยุ่นให้นึกถึงลูกโป่ง หรือว่านึกถึงฟองน้ำก็ได้ โอเคเนาะ โอเคนะคะ เข้าใจดีแล้วไปทำแบบฝึกหัดกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ